ดูแล้วชีวิตนี้คงจะหนีไม่พ้นไข่แน่ๆครับ กินแต่ไข่เจียว ไข่ต้ม ไข่ดาว มันก็เบื่อใช่ไหมครับ ลองมาทำเมนูลาบไข่คั่วกันดูนะครับ ไข่คั่วหอมๆผสมเครื่องลาบเข้ากันลงตัวเลยครับ สวัสดีครับ ทำกับข้าวให้เมียกิน ชวนเพื่อนๆมาทำลาบไข่คั่วกันครับ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมของลาบไข่คั่วก็จะมีต้นหอมผักชีสะระแหน่ครับ ก่อนที่เราจะทำเราก็ไปซอยเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ไข่ไก่ครับ มะนาว กระเทียมสับ เกลือป่น น้ำปลา พริกป่น ข้าวคั่ว แล้วก็พริกสดซอยครับ เรามาเริ่มทำลาบไข่คั่วกันเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ต้องให้กระทะร้อนก่อนนะครับ ไข่จะได้ไม่ติดกระทะนะครับ กระทะร้อนก็ใส่น้ำมันพืชครับ ตามด้วยกระเทียมสับครับ เจียวกระเทียมพอหอมนะครับ ตามด้วยไข่ของเราครับ ก็คนเลยครับ ถ้าเราอยากให้เป็นไข่เป็นสีเหลืองทั้งหมดนะครับก็ให้เราคนอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มันมีขาวด้วยผสมด้วยก็ไม่ต้องคนมากครับเราก็ตัดตัดไปครับ ตัดตัดไข่ให้เป็นชิ้นๆนะครับ ชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยครับ ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องนานครับ เพราะว่าไข่จะกระด้างนะครับ ก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เราก็พักให้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะทำการลาบนะครับ พออุ่นๆนะครับ ถ้าร้อนแล้วผักมันจะเฉานะครับ พอไข่เราเริ่มเย็นตัวลงเราก็มาปรุงกันเลยนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อยครับ น้ำปลาครับ ก็มะนาวครับ ความเปรี้ยวความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะครับ พริกป่นครับ คนให้เข้ากันนะครับ ชิมรสให้ได้ตามชอบนะครับ เพิ่มมะนาวอีกหน่อยครับ แล้วก็จะตามด้วยข้าวคั่วครับ พริกสดครับ หอม ต้นหอมครับ ต้นหอมซอย ผักชีครับ ปิดท้ายที่สะระแหน่ครับ สะระแหน่นี่ไม่ต้องคลุกเยอะแล้วครับใบช้ำไม่น่ากินนะครับ ครับคลุกประมาณนี้ครับ เป็นอันเสร็จสรรพครับ ลาบไข่คั่วครับง่ายๆครับ ลาบไข่คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูง่ายๆครับในวันขี้เกียจขี้เกียจนะครับ อร่อยไม่ธรรมดาเลยครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ